สวัสดีครับ ดูครับ รถเกี่ยวข้าวสมคิดการช่างนะครับ โอ้ บินไกลเกินฟาง โอ้ โอ้โห ฟางบินโคตรไกลเลยครับ โอ้โห เสียงน่าดันมากเลยครับท่านผู้ชม ทีมงานเจ๊ผาสั่งลุยครับ ควบคุม control โดยปีเตอร์วิทย์นะครับ โอ้โห ฟางอย่างบินเลยครับ โอ้โห ฟางบินโคตรไกลเลยครับ โอ้โห ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรที่หวือหวานะครับ ไม่มีพลุไม่มีลมครับ มีแค่นาอันเล็กอย่างเดียวครับ <laughs> ไม่มีที่น่ากลัว ไม่มีจมนะ พื้นที่ดินทรายครับ โอ้โห ฟางอย่างปลิวเลยครับ น่าจะปลิวไกลกว่านี้ได้อีกนะ โอ้โห ดันเพลินเลยครับ น่าจะเสร็จแล้ว เจ้านี้มีสองอันหรือเปล่า ก็เกี่ยวแถวนี้ก็ประมาณนี้ครับ นาไม่โตแล้วครับ นาอันไม่โตแล้วก็ คนหนึ่งก็ทำนาไม่เยอะนะครับ เจ้าละอันสองอันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นาป่า ถือว่าข้าวดีนะครับเนี่ย สองอันเต็มอุ้มนะครับ ได้ประมาณอุ้มหนึ่ง ถือว่าใช้ได้เลยข้าว ไม่รู้ว่าจะไปต่ออีกกี่เจ้าครับ น่าจะทั้งวันอยู่ คนเดียวเลยครับ ทั้งขับเทรลเลอร์แล้วก็ขับรถเกี่ยวด้วย ก็ ดีอย่างเสียอย่างนะครับ ข้อดีคือไม่ต้องเสียเวลารอเทรลเลอร์นะครับ เสร็จแล้วก็ ไปได้เลย ข้อเสียคือเหนื่อยครับ <laughs> กว่าจะขึ้นเทรลเลอร์ ลงเทรลเลอร์ ย้ายกางอุ้ม ข้อดีคือก็ไม่ต้องรอเทรลเลอร์ครับ เสร็จแล้วก็ถ้ามีเกี่ยวต่อก็ไปได้เลย แล้วก็เสร็จแล้วอาจจะกลับบ้านก็กลับได้เลยครับ ไม่ต้องไปจอดรอเทรลเลอร์นะครับ บางครั้งจอดรอเทรลเลอร์ครึ่งค่อนวันนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกันคนละที่ อีกคันหนึ่งก็ต้องเทรลเลอร์ก็ต้องรออีกคันที่เกี่ยวให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะมา ถ้ามาเลยก็ไม่ได้เสียเวลานะครับ เสียเวลาเสียค่าน้ำมันนะ นี้ก็ดีเลย เสร็จแล้วก็ขึ้นเทรลเลอร์เลย ก็เหนื่อยหน่อยครับ ฮะ โอ้ทางขึ้นอย่างชันเลย คันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคล่องครับว่าคนขับ ดูแลดีนะครับเช็คตลอด ว่างเช็คเลยครับ เล็กๆน้อยๆก็มีเวลาก็ซ่อมเลย ดีกว่าไปทำกลางนาครับร้อนด้วย ร้อนแล้วก็คันด้วยครับ เลาะเกี่ยวข้าวละอองข้าวโดนตัวแล้วก็มาซ่อมรถเหงื่อออกเนี่ยโหโคตรคันเลย นี่น้องมันก็มีเวลาก็วิ่งเข้าอู่ไปซ่อมนะเช็ค ใครที่ไม่ค่อยซ่อมก็ไปซ่อมกลางนาเอาครับ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวตามเขาไปดูว่าเกี่ยวตรงไหนต่อ จริงก็อยู่ไม่ไกลจากตรงที่เกี่ยวเมื่อกี้เท่าไหร่นะแต่ว่า ทางฝั่งมันน่าจะมาลำบากนะ ต้องใส่เทรลเลอร์แล้ววิ่งอ้อมมาตรงนี้ครับ ก็นี่ครับ มี ปาล์มยูคา โอ้ข้าวเริ่มล้มแล้วครับ เจ้าของนาก็ใจคอไม่ดีนะครับฝน ลอยไปลอยมาอยู่นะครับ ช่วงบ่ายๆตกทุกวันนะ โอ้ทุกเข้ามาลึก ลึกเหมือนกันครับ ดีต้นไม้มีแต่ต้นเล็กๆครับ ยังไม่เท่าไหร่ วิทน้ำออก คนปลูกปาล์มก็ปลูกไปครับคนปลูกข้าวก็ปลูกไปครับปาล์มกำลังเริ่มตัดครับ ไม่รู้ว่าราคาปาล์มกับข้าวอันไหนดีกว่ากัน ก็วิทน้ำ ฮะ อ๋อไปเดี๋ยวเร่งให้ ไปเดี๋ยวเร่งให้ ครับวิทเริ่มวิทน้ำออกแล้วเพราะว่าฝนมันตกอะฝนตกทุกวัน พอมั้ง ตรงนี้กี่ไร่วิทย์
เก็บงานไป
ฮะ
เก็บงานหน่อยเยอะหรอก อะไร
5 ไร่แล้วก็ย้ายอีกไปต่ออีก
ต่อย5 บ้าน
<laughs>
ประมาณ10 รอบหมดเนี่ย ลองไปกลับบ้านหรอ
ไม่เดี๋ยวจะไปดูรถเกี่ยวคันเมื่อกี้นะ
ถ้าไม่รีบกลับแวะบ้านก่อนนะ เคลียร์
ตามเก็บงานอยู่ครับ อยู่ข้างใน เนี่ยข้าวดีกับทุกเจ้าเลยครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะแต่ว่าดีนะ ถึงจะห่าง ไปนิดนึงแต่ว่ารวง เม็ดไม่ค่อยมีเม็ดข้าวลีบนะครับ ผมสังเกตดูนาทุ่งนี้จะข้าวดีกับทุกเจ้าเลย ถึงจะเป็นนาดินทรายก็ตาม เก็บอีกประมาณ 4-5 ไร่ นาป่าก็ประมาณนี้ครับ ย้ายบ่อย โอ้มีน้ำด้วยครับท่านผู้ชม คงไม่ได้ลง ไปถ่ายนะ เดี๋ยวเก็บตรงนี้5 ไร่แล้วก็ย้ายไปเกี่ยวอีกไม่รู้อีกกี่ไร่นะ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ